ช่วงนี้ที่นาดาวฝนตกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะน้ำมันก็จะเป็นน้ำฝนแบบนี้ มันจะมีน้ำในนาด้วย เดี๋ยวดาวจะให้ดูนะคะ ว่าเราเจออะไร ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาทายกันว่ามันคืออะไรนะคะนี่เห็นไหมคะดำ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 ๆในน้ำนั่น โอ้ยมันคือ ฮะ มันคืออะไรเนี่ยปลาคอกวะเนี่ย เหมือนปลาคอกเลยค่ะปลาคอกนี่คือ ปลาช่อนใช่ปะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะ นี่ โอ้ยมันหาดูยากนะคะ เพราะว่า ดาวก็ไม่เคยเจอมานานแล้วนี่เป็นปลาคอกค่ะ ไม่รู้ อุ้ยอุ้ย มันตื่นนะคะ มันตื่น ไม่รู้แม่มันอยู่ตรงไหนนะคะ อุ้ยเยอะมากๆค่ะ ดูดิ เยอะจริงๆนะคะนี่ แม่มันอยู่ไหนไม่รู้อู้ ดินดินดิน จะให้ดูใกล้ๆ เพราะมันเป็นแอ่งน้ำแค่นี้เอง มันเป็นคูน้ำนะคะ เนี่ย เป็นคูน้ำที่ว่ามันจะเข้านาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็น้ำนะ โอ้ยเอาไปปล่อยสระได้นะเนี่ย แต่ว่าตัวมันเล็กมาก อุ้ยเป็นร้อยร้อยล้านล้านตัวไม่ถึงล้าน <laughs> น่าจะหลายหลายหลายร้อยตัวนะคะ มากกว่า อู้เยอะเลยอะ แล้วเดี๋ยวน้ำตรงนี้มันก็จะแห้งไปนะคะ ถ้า ถ้า คลองมัน เนี่ย ถ้าคลองไม่มีน้ำน้ำตรงนี้จะแห้งไปนะคะ อันนี้ก็ แต่ช่วงนี้ที่นาดาวก็จะทำนานะคะ ก็วิทน้ำตลอดก็ไม่น่าจะแห้งนะ ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ก็น่าจะอยู่ได้อยู่ แต่ว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ดาวก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะโอ้เยอะมากๆเลย นี่พอดาวมาตรงนี้แรกอยู่ตรงนี้นะ แต่พอดาวมาตรงนี้มันหนีไปตรงนู้น เหมือนมันรู้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าแม่มันอยู่ตรงไหน ว้าว แล้วว่าแม่มันต้องอยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะ อาจจะแอบแอบอยู่นะ ว้าว อันนี้ก็ ใครรู้ว่าปลาอะไรช่วยบอกหน่อย อาจจะเป็นปลาช่อนก็ได้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนพวกปักเบ็ดเนี่ยค่ะ ไปเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครปักเบ็ดนะคะ เพราะว่าเขามา เขาทำนากันหมดนะคะ ไม่มีใคร นู่นหนีเราไปนู่นแล้ว แปลว่าแม่มันต้องอยู่ข้างใต้นี่นะคะ นั่นนั่นนั่นก็ดิ้นดิ้นไปดิ้นมานะ อยู่ข้างล่างค่ะตัวแม่มันน่าจะรู้แล้วแหละว่าดาวมายืนมองอยู่นะคะ อันนี้ปลาคอก แต่ตัวเล็กมากๆเลยค่ะ น่าจับใส่สระนะคะ ดาวมีสระอยู่ตรงนี้ ดาวมีสระอยู่นะคะ แต่ก็ เล็กขนาดนี้เนี่ยอาจจะลอดตะแกรงนะคะ แล้วก็ ซ่อนยากแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่มันอยู่ตรงไหนนะนี่ ดูว่ายนะ เห็นปะ วิ่งกัน เอ้ยว่ายกัน นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว หัวไปนู่นแล้วนะแปลว่าแม่มันต้องว่ายไปทางโน้นแล้วล่ะ แล้วน้ำก็มีอยู่แค่นี้เองนะเนี่ย มันจะว่ายไปไหนเนี่ย คือช่วงนี้ฝนตก ปลาก็คงจะออกไข่กันนะคะ อันนี้ก็โอ้โหอลังการได้เยอะเลยค่ะเดี๋ยวพอโตๆหน่อยเดี๋ยวเราก็จะ ถ้าเขายังอยู่แถวนี้นะก็เดี๋ยวจะชวนแม่นะคะมาซ้อนเอาไปใส่สระนะคะ จะได้อยู่ในสระเนาะ นี่ค่ะไปนู่นแล้วค่ะ คงหาได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นคลองไส้ไก่อย่างเงี้ยนะคะคลองไส้ไก่เข้ามาในนาแบบนี้เอง มันเป็นคลองไม่ลึกไม่ไกลด้วยค่ะมันเป็นคลองแค่เนี้ย ก็คงจะเดี๋ยวก็เจอกันละค่ะอยู่กันตรงนี้นะคะ อันนี้ก็พามาดูค่ะเพิ่งเห็นหน้านี้เพิ่งเห็นแล้วค่ะปีนี้ปลาคอกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นาเราเองสวัสดีค่ะ